ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงของตามรอย องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ เพราะว่าพิธีนี้ถือว่าสุดยอดมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
สำหรับท่านที่จองไว้นะคะ ก็เดี๋ยวอย่างที่บอกไปว่าสัก สองสาม วันยี่หว่าก็จะเริ่มส่งวัตถุมงคลนะคะ
เหรียญสแตมป์นะครับปิดตา
ส่วนแต่ แต่ว่าส่วนบางท่านที่ไม่ได้จองไว้นะคะ อย่างเหรียญสแตมเนี่ยก็เดี๋ยวยี่หว่าแจ้งก่อนว่าชุดกระไหลนะคะ
ครับ
เหรียญกระไหลเงินกระไหลทองกระไหลนาคเนี่ยก็เป็นเหรียญละสามร้อยบาท
ครับ ใช่ครับ
นะคะ เหรียญหนึ่งเนี่ยเหรียญเดียวสามร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมก็ถ้าท่านไหนที่อยากเห็นชอบภาพพิธีแล้วโอ้โหชอบอยากได้นะคะ
ใช่ครับ ครับ
เหรียญละสามร้อยแล้วนะคุณผู้ชมเสียดายที่ไม่ได้จองไว้
ครับผม
นะคะก็ คุณผู้ชมสามารถระบุได้ว่ารับเป็นเหรียญกระไหลทองกระไหลเงินหรือว่ากระไหลนาคเพราะว่าตอนนี้เขาให้เช่าบูชาแยกกันนะคะ
ครับผม
เหรียญละสามร้อยบาท
ครับ
ค่ะนะคะ ส่วนเนื้ออื่นๆเนี่ยลองสอบถามรายละเอียดเพราะว่าบางเนื้ออย่างที่บอกไปว่าหมดแล้ว
ใช่ครับ
ก็จะมีอย่างเนื้อเนื้อนวโลหะแล้วก็เนื้อทองแดงรู้สึกจะเหลือแค่นี้
ครับ ทีนี้ท่านผู้ชมที่สั่งจองวัตถุมงคลเป็นพระปิดตานี่ต้องรอหลังวันที่สิบนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับนะฮะเพราะทางพระอาจารย์เนี่ยท่านต้องเอามาเงินยวงเนี่ยต้องมาขัด ขัดเสร็จแล้วก็ต้องมาตอกโค้ดยิงเลเซอร์
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถึงจะจัดส่งมาให้แล้วเราแต่สแตมป์เนี่ยจะจัดส่งให้ก่อน
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะต้องลองดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ครับผม ใช่ครับ
นะคะ ทีนี้พูดถึงพิธีพุทธาภิเษกเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าหลายๆท่านเนี่ยแฟนรายการเราพอเห็นภาพพิธีแล้วเนี่ยก็อยากจะได้วัตถุมงคลนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็ลองสอบถามรายละเอียดได้ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า เก้า เก้า
ครับผมนะฮะ
ค่ะ ทีนี้พิธีพุทธาภิเษกอย่างที่บอกไปว่า โอ้โหพิธีเขายาวมากคุณผู้ชมแล้วก็มีพิธีตั้งแต่ช่วงเย็น
ใช่ครับ ครับ
จนถึงค่ำเลยนะคะเพราะว่าพิธีเนี่ยทั้งเป็นการสวด
ครับ ครับ
เจริญพุทธมนต์
ฮะ
สวดเขาเรียกว่า ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร
คือจริงๆเขาเรียกว่าสามคราบนะฮะ แต่ผมจะเรียกเป็นสามเบรกนะฮะ
ค่ะ
เบรกแรกก็คือคราบแรกเนี่ยเจริญพุทธมนต์
ค่ะ ค่ะ
ธรรมจักรนะครับ
ค่ะ
นะฮะ ส่วนคราบที่สองนี่ก็จะมีการจุดเทียนชัยโดยท่านพระพรหมมังคลาจารย์นะฮะ
ค่ะ
ท่านเจ้าคุณธงชัยนะฮะ ท่านจุด จุดเทียนชัย
ค่ะ
แล้วก็ สวดพุทธาภิเษก เพราะสวดพุทธาภิเษกกับสวดพุทธมนต์เนี่ยคนละแบบกัน
ค่ะอืมค่ะ
นะครับเพื่อไม่เสียเวลาพาคุณผู้ชมมารับชมรับฟังครับ
ค่ะ
ครับมาเยอะๆเยอะๆถาม ท่านพิเชษท่านผู้ว่าปักที่เครื่องบูชาเทวดาครับท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรภาคแปดนะครับเชิญนะครับ ครับมาให้ท่านพิเชษด้วยครับ ท่านแสงชัยนะฮะ เอามาครับท่านพิเชษครับ ท่านพิเชษครับ ครับปัก ไม่เลื่อนเลยครับ ครับอธิษฐานแล้วปักครับครับ อยากทำอะไรหมูหมูง่ายๆก็ปักหัวหมูนะฮะ ครับอยากมีเงินมีทองก็ทองหยิบฝอยทองนะฮะอยาก
อัญเชิญเทพยดาเจ้าผู้เป็นใหญ่ทั้งสิบหกห้องช่องสวรรค์ บนชั้นฟ้าทั้งสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นพระบาดา
ครับ คุณเชิญขอเชิญคุณอ้ำนะฮะ
ล
อ้ำจุดเทวดาประจำวันศุกร์
สิบสองของพระโรงอินพรหมยมประสิทธิ์ประสาทสัพพพรชัยมหามงคลบารมี
นะ
ให้การกระทำพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์พุทธาภิเษกในวันนี้ ขอแม่ประแสสิ่งที่ระงับดับร้อนคุณแม่ทรพินเป็นนิกรทั้งพระเพิงพระพายลำเพยกระพือพัดพระแม่โพธิ์ศพบำรุงสัตว์อันประเสริฐสุขจะขออัญเชิญพระพิฆเนศเทพพระบุตรพระวิษณุกรรมข้าพเจ้าขอเคารพรับอภิวันสนองคุณขอเดชา การุณกำจัดจากสภาลีลาดเป็นลาทินในพื้นแผ่นดินทั้งหลายเอ่ยนาการบัดนี้ข้าจะขอประชุมเชิญสู่ดังมณฑลพิธีณศาลเจ้าพ่อรักเมืองจังหวัดกระบี่ดังมณฑลสถานเจ้ารัฐวิสเมเทพยดาเจ้าอันอาศัย อยู่ตามที่ร่มและบนบกไม่เสมอเหมือนกันยักษ์คันทัพนาคา
นั่งแล้วอธิษฐานครับ ครับ เอาเธอก็ว่าไปเธอก็ว่าทั้งหมด ครับก็
อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทว รัตสรัตนาตยาสสะทุกังนะโมโอมะปะ
ติสัมพุทธิตวาตถาคโต ปัตมังยังเทเทสิธัมมจักวิสุทธังญาณทัสสนัง เทสิตังธัมมราเจนะสัมมาสัมโพ
ภะคะวาปาราณสิยังวิหารติอิสิปตเตวิคตาเยตระตระโกภะคะวาปัญจวัคคีย์โกอนาริโยอนาคสันติโต
ธิ
ใจจายา อัตกิลมัฏฐานุโยโคตุโคตระริยา นกรณีอุปสมายอภิญญายสัมโพธายนิพพสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมโฆปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังจาติปิทุกขาชราปิทุกขังปฏิทังปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทัง อิทังโกปนะภิกขเวทุกขนิโรธอริยสัจจังโย ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชชาอุตปาติอาโล ปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชชา
ครับก็ท่านก็เจิมนะฮะครับพระพรหมมังคลาจารย์ท่านคุณธงชัยก็จะเจิมเทียนชัยนะฮะครับก็ต่อจากเจิมเทียนชัยก็จะจุดเทียนชัยครับก็พิธีมหาพุทธาภิเษกนะฮะ
โท สัพพัญญุตญาโน โม โล กุตโร วโรสังโฆ ทพลาโท จังอิเจ ตังรัตนัตยังเอตัสสังอนุภา นัสสะปะทุขังอุปัสสวะ ตรายาจนาสันตุสัพพโส ติ ภะวันตุเต
ครับตอนนี้ก็ท่านเจ้าคุณก็มาจุดเทียนชัยนะครับ ก็มีสวดพุทธเจริญพุทธมนต์
ค่ะ
นะครับ ก็สวดพุทธาภิเษกแล้วก็ท่านจะนั่งปก
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นคาบที่สามนั่งปกนี่ถึงก็โอ้โห ท่านเจ้าคุณนี่เดินทางกลับทุ่มหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับถือว่าพิธียาวมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ภาคที่สามนี่การแจกวัตถุมงคลด้วยโอ้โหคนเป็นพัน
โห เยอะมาก
เยอะๆมากๆ
นะคะกว่าจะได้
นะฮะ
เลิกเขาเรียกกว่าจะเสร็จพิธีจริงๆก็สองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่ม
ครับ คือวัตถุมงคลชุดนี้ของเหรียญสแตมป์หลักเมืองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นปิดตา นะครับแพ้ไม่เป็นนะครับของ รุ่นนี้นะฮะถือว่าเป็นพิธีที่สุดยอดมากนะครับตั้งแต่
ใช่ค่ะ ตั้งแต่วาระนำฤกษ์แล้วนะคะแล้วนี่ก็เป็นวาระที่รับวัตถุมงคลได้เลย
ใช่ครับ ครับเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มาก
นะคะ ใช่ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าคุณผู้ชมนะคะ ท่านไหนที่อยากจะได้วัตถุมงคลนะคะ เป็นเหรียญกระไหลเงินนะคะ องค์ละ สามร้อย บาท กระไหลทองสามร้อย
ครับผม
บาท แล้วก็กระไหลนาคองค์ละ สามร้อย นะคะคุณผู้ชมที่ชมแล้วอยากจะได้วัตถุมงคล
ครับผม
ไว้บูชา
ครับ
ก็สามารถโทรมาสั่งจองได้ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะสำหรับเหรียญตอนนี้บางที่กระบี่ก็เล่นกันเหรียญสี่ห้าร้อยแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกเลย ราคาเนี่ยสามร้อยบาทเรายังให้ราคานี้อยู่สามร้อย
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับแต่ถ้าหลังจากนี้ไปเราก็ต้องตามกระแสเขานะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับเราเปิดให้เช่าบูชาอย่างนี้ไม่ได้หรือว่าท่านใดอยากจะไปเช่าจองที่วัดเลยก็ได้
ใช่ค่ะ ที่วัดก็มีองค์ละสามร้อย
ครับ
บาท
นะฮะที่วัดควรสบายไปเช่าบูชาได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับท่านใดที่อยู่แถวกระบี่อยู่แถว
ทางใต้
ตรัง
อืม
นะฮะหรือว่าเป็นพังงากระบี่นะฮะเดินทางมาง่ายนะครับก็เดินทางมาที่วัดได้เลย
ใช่ค่ะ ที่วัดควนสบาย
นะครับเช่าบูชาที่วัดได้เลย
อยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดกระบี่
ครับผม
ก็สอบถามเจ้าอาวาสนะคะเรื่องเหรียญสแตมป์เหรียญละ
ครับ
สามร้อย เท่านั้นค่ะนะคะ ส่วนท่านไหนที่ไม่ได้เดินทางไปก็สามารถเช่าจองผ่านทางรายการนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 ค่ะ
ครับผมนะฮะถือเป็นภาพพิธีพุทธาเทวาภิเษกที่ยิ่งใหญ่เป็นมหาพิธีพุทธาเทวาภิเษก
ค่ะ
นะครับผม
แล้วก็อย่างที่บอกไปเลยว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้ถือว่ามาแรงมากๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญองค์พ่อจตุคามนะคะหรือว่าจะเป็นพิธีกรรม
ครับผม ใช่ครับ
นอกจากพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกแล้วก็พิธีเขาเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการ
ครับผม
นะคะยังได้เขาเรียกว่าคารวาสนะคะเป็นอาจารย์สายคารวาสก็คืออาจารย์ประจวบ
ครับ อาจารย์ประจวบบุญเหลือ
ค่ะนะคะซึ่งก็ท่านเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นศิษย์ทางสายเขาอ้อแล้วก็มีบทบาทสำคัญนะคะในการปลุกเสกองค์พ่อจตุคามรามเทพเมื่อปีสามสิบที่โด่งดัง
ครับผม ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าครบตามหลักสูตรเลยแล้วก็อันนี้เนี่ยได้ปลุกเสกที่เขาเรียกว่าหน้าศาลากลาง
ใช่ครับ
นะคะศาลากลางของเมืองจังหวัดกระบี่นะคะเป็นการครบรอบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปีจังหวัดกระบี่นะคะถือว่าเป็นเหรียญที่กระบี่เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะคะสำหรับเหรียญสแตมป์นะคะไม่ไม่เคยมีการจัดสร้างมาก่อน
ครับ ครับ นะฮะ ใช่ครับ ครับผม
นะคะอันนี้ก็เรียกได้ว่าหลายๆท่านก็อยากจะได้เก็บไว้เป็นบูชานะคะเพราะว่ารูปแบบเหรียญเนี่ยสวยงามนะคะ
ครับ ลืมเอานวะอานวะพายเงินมาให้ดูสวยจริงฮะนะครับนวะนี่ผิวยังอ่าออกดำแต่จริงๆแล้วผิวก็จะออกชมพูนะฮะ
ใช่ค่ะสวยงามแล้วก็มีประกายเงินเป็นจุดๆเพราะว่ายี่หวาเห็นเห็นวัตถุมงคลแล้วนะคะที่ได้รับมาก็อย่างที่บอกไปว่าอดใจรอกันนิดนึงเดี๋ยวยี่หวากำลังเริ่มทยอยจะส่งค่ะ
ใช่ครับ ครับผม ครับผมนะฮะ
นะคะ ทีนี้เดี๋ยวทักทาย เอส เอ็ม เอส เลยนะคะก็พี่นครเดือนนี้โหส่งเยอะมากเลยอะสงสัยลุ้นอยากได้รางวัล
ใช่ครับ ครับผม
นะคะพี่นครพระอาจารย์อำนวยนะคะหรือว่าพี่อดุลสปนะคะคุณพี่ประสานพี่บวรพี่นิคมสิงโตนะคะคุณพี่รงสิงห์บุรีแล้วก็คุณพี่ระพินนะคะอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเห็นเอส
ครับผม
เอ็ม เอส ขึ้นวนไม่ไม่กี่อันเท่าที่ยี่หวาจดไว้นะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะแต่พี่นครเนี่ยส่งเยอะมากจริงๆพี่นครนี่ปกติก็ได้ได้แทบทุกเดือนวันนี้ยังไม่เห็นพี่ธนสันนะสงสัยนอกใจเพราะว่าทุกทีพี่ธนสันจะส่งเยอะเหมือนกัน
อื ม ครับ ไม่แน่ฮะเพราะจานดำเนี่ยนะครับจะปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาฝนตกหนักเนี่ยก็รับชมไม่ได้คุณยิวา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับนะฮะ
นะคะทีนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเหรียญสแตมป์นะคะคุณผู้ชมโอกาสสุดท้ายแล้วเพราะว่าวัตถุมงคลเนี่ยเหลือไม่มากเพราะว่าอยู่เอาเผื่อกลับมาเนี่ยไม่เยอะนะคะก็เลยอย่างที่บอกไปว่าท่านไหนที่ชมภาพพิธีแล้วเนี่ยเห็นแล้วอู้อยากจะได้นะคะ
ครับผม ใช่ครับ
นะคะเนื้อทองแดงเนี่ยสองร้อยบาทนะคะส่วนเหรียญกะไหล่เนี่ยเหรียญละสามร้อย
ครับผม ครับผม
ค่ะศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า เก้า เก้าค่ะ
ครับทองแดงยังเหรียญสองร้อยเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะมาคุยถึงเรื่องอ่าเหรียญฮกลกซิ่วนะครับทำไมถึงต้องเป็นเหรียญฮกลกซิ่ว
ค่ะ อ่ามีความหมาย
นะครับตอนนี้เหรียญกระแสแรงนะฮะไม่เปิดไม่ได้กลัวชุดกรรมการหมดนะฮะ
ค่ะ
อันนี้จริงๆต้องเป็นหน้ากากทองนะฮะพอดีทางวัดส่งให้มายังไม่ได้ส่งติดหน้ากากทองมาให้เป็นเนื้อเงินนะฮะลงยาหน้ากากทองฮะด้านหลังก็เป็นภาษาจีน
ค่ะ ค่ะ
สวยงามอันนี้เอาเหรียญจริงมาให้ดูเลย
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีการอธิบายแล้วก็จะมาพูดคุยถึงเหรียญฮกลกซิ่วนี่กันครับ
ค่ะ
ขอพักกันสักครู่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ